เช้าปีใหม่คุณผู้ชมคะช่วงเทศกาลแบบนี้ เรื่องของยาเสพติดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะคะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือค่ะย้ำชัดเลยนะคะว่าในช่วงปีใหม่แบบนี้ยังคงมีการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้นค่ะ พลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่พร้อมประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารตำรวจปปส.และฝ่ายปกครองในการขับเคลื่อนการสกัดกั้นป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนก่อนหยุดยาวช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 นี้ค่ะ
ทั้งนี้ได้เน้นย้ำกำลังพลให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ เข้มแข็งอย่างเต็มความสามารถ โดยนำมาตรการเฝ้าระวังและป้องกัน ป้องปรามเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวน ตามจุดเสี่ยงหรือสกัดกั้นขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ขณะเดียวกันขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายคำนึงถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติงานเป็นอันดับแรกด้วยครับ
ค่ะต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังคงคุมเข้มนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาปกติหรือ